สวัสดีครับ วันนี้ Yakyoo Ban จะขอนำเสนอ การปลูกต้นไม้ ในโอ่งหรือวัสดุ ที่ท่านไม่ใช้ หรือจะทิ้งแล้วครับ นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างดี สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ ครับ การปลูกต้นไม้ในวัสดุหรือในโอ่งประเภทนี้ มีข้อดีคือหนึ่ง มันจะช่วยให้เรื่องไม่มีสัตว์และแมลง มารบกวนทั้งตัวคุณและก็ ในบริเวณรอบๆบ้านคุณ เพราะนั้นพวกยุง หรือพวก สัตว์แมลงที่ท่านกลัวทั้งหลายเลยนะครับ ก็จะน้อยมากเลยหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าปลูก สองความสะอาด นะครับ พื้นหรือบริเวณ รอบๆนะครับที่ปลูกนั้น ก็จะสะอาด ไม่มี แมลงต่างๆมารบกวน และก็สุดท้ายก็คุณก็สามนะครับก็คือสามารถจะปลูกได้ใน บ้านใกล้ๆบ้านหรือบ้านที่มีพื้นที่น้อย แล้วก็ใช้เวลาค่อยๆทำไปครับ นะครับ ไม่ไม่มีอะไรมากเลยครับ ง่ายมากที่สุดนะครับ ครับ เพราะนั้นเป็นข้อดีของ Yakyoo Ban วันนี้ที่จะนำเสนอนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาดูวิธีการ ปลูกต้นไม้ ในโอ่งหรือภาชนะที่เราคิดว่ามันไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่ามีทรงสูงหรือมีขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ปลูกต้นไม้ได้ ข้อดีของ วัตถุประเภทนี้หรือวัสดุประเภทนี้ มันจะเก็บดินได้เยอะนะครับ เพราะนั้นต้นไม้จะเจริญงอกงาม แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก สามารถปลูกได้ทั้งต้นไม้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีต้นไม้เล็กๆมาแซมข้างๆข้างข้างใต้ ต้นไม้ทำให้ ความสวยงามพื้นที่ก็จะสะอาดนะครับสำหรับ ดีสำหรับ บ้านที่มีพื้นที่ เล็กๆนะครับ ไม่มีพื้นที่มากแต่อยากจะปลูกต้นไม้ ทั้งจริงๆแล้วปลูกได้ทั้งสวนครัว เป็นต้นไม้ที่กินได้หรือปลูกต้นไม้สวยงามนะครับ ปลูกได้หมดเลยครับ ครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถใส่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปได้ นะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้แซมข้างล่างซึ่งเป็นดอกไม้สวยงามนะครับที่จำที่ผมปลูกอยู่นี่นะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ครับ อันนี้ผมโอ่งนี้ได้มา ตอนแรกจะทิ้งแล้วครับ เป็นจาก บ้านเก่าต่างจังหวัด ก็ เขาให้มาก็เก็บเก็บมาตอนแรกก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็เลยเอามา ลองปลูกต้นไม้ดูซึ่งได้ผลดีมากเลยครับสวยงาม นะครับ หลักการไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คุณมีโอ่งนะครับเนี่ยเนี่ยผมก็มีโอ่ง ลายมังกร หรือจะเป็น พวกวัตถุคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรคนที่มีอยู่ นะครับ เมื่อมีโอ่งเสร็จแล้วก็ นำโอ่งเนี่ยมาเจาะรูนะครับนะครับโอ่งเนี่ยข้างข้างล่างแล้วก็ เจาะรูสักสี่ห้ารูนะครับโดยใช้สว่านเจาะเจาะพื้นปูนนะครับ เจาะพื้นปูน เจาะเข้าไป นะครับ เจาะเสร็จ สี่ห้ารูคุณก็เอาเอาพวกดินนะดินใส่เข้าไปคราวนี้มันจะใช้ดินมากครับก็ไม่เป็นไรครับส่วนดินด้านล่างๆเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ดินดีใช้ เศษไม้เศษอะไรก็แล้วแต่ทิ้งไปข้างล่างให้ได้สักครึ่งโอ่งครับประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยคุณก็ใช้ดินดีหน่อยหาดินที่คุณซื้อไปตามถุงหรือมีใบไม้อะไรทั้ง หลายแหล่ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาต้นไม้ มาปลูกได้เลยครับก็หาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับ หรือต้นไม้เล็กต้นไม้เล็กนี่ควรจะเอาแซมข้างๆแซมข้างๆนะครับเนี่ยมันจะสวยงามส่วนต้นไม้ที่จะผมดูแล้ว สิ่งที่จะมาแซมข้างๆได้นี่ก็เป็นพวกตระกูลว่านนะพวกตระกูลเงินนะครับทั้งหลายแหละเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านเนี่ยนะครับเป็นว่านเนี่ย จะสวยงามมากครับเนี่ยเป็นพวกว่านพวกนี้ นะครับ นะครับส่วนข้างบนเนี่ยผมก็ไปเอาต้นไม้ เก่าๆที่เขา ทิ้ง เอามาใส่แล้วมันก็จะงอกงามดีครับ ครับ โอ่ง หรือว่าถูกอะไรที่จะ เสียหรือจะพังหรือจะแตกคุณไม่ต้องไปทิ้งนะครับอย่างนี้ผมก็เป็นโอ่งแตกแล้วผมก็เอาไอ้ ปูนนะครับ เป็นปูน เรียกยาแนวนะครับ เอามา ปะปะปะก็ใช้ได้ครับยังใช้ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เสียหายอะไรมากครับถ้าคุณ จะดูได้ว่าพื้นที่ข้าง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  ข้างล่างนี่มันจะ สะอาดนะครับ ไอ้บ้านไหนที่มีพวกแมลงพวกอะไรต่างๆเนี่ยปลูกต้นไม้พวกนี้ มันจะจะไม่ค่อยมีสัตว์หรือแมลง เข้ามา กวนครับเพราะพื้นข้างล่างสะอาดครับสะอาดมากเลยครับ ครับแล้วก็ใช้พื้นที่น้อย มากนี่ผมมีต้นไม้อะไรก็เอามาใส่ไว้นะครับ เห็นได้ว่า เนี่ยเป็น พื้นที่ที่อยู่ในรอบบ้านไม่มีพื้นที่มากนะครับแล้วก็สามารถจะปลูกทำเหมือนสวนป่า ได้ครับโดยใช้โอ่ง หรือ วัสดุ ที่เป็นรูปทรงเหลี่ยมทรงกลมทรงอะไรทรงสูงนะครับทรงสูงใหญ่ๆที่เราไม่ใช้แล้วนะครับมาครับ ก็สามารถปลูกได้ <coughs> เนี่ยครับ ต้นไม้ต้นอะไรก็ได้ครับใส่ปุ๊บปลูกเข้าไปปุ๊บ จะเห็นได้ว่า นะครับพื้น ไม่มี ไม่มี ความสกปรกไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับเพราะมันจะเป็นพื้นพื้นปูนนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องไปทำกระถางไม่ต้องไปทำ ขุดอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับเพียงแต่เอาโอ่งมาเจาะรูเนี่ยครับผมก็มีพวก กระถางเก่าๆหรือ อิฐเหลี่ยมปูนอะไรทั้งหลายแหละ ผมก็เอามา ครับ ก็จะเห็นได้ว่าง่ายมากเลยครับครับแล้วก็ข้อดีก็คือ สามารถจะปลูกได้ใน ใกล้ๆบ้านครับรอบรอบบ้านนะครับไม่รอบบ้านที่มีพื้นที่น้อยๆ ครับ ครับ อันนี้ครับ นี่โอ่งอ๋ออันนี้โอ่ง อันนี้ สวยมากครับโอ่งนี้เป็นโอ่งที่ได้มาจากจาก คุณแม่ให้มา นานแล้วครับเขาว่าราคาแพงมีคนมาให้ราคา หลายหมื่นครับแต่ว่า ก็เอาไว้ดูสวยงามครับไปร้อยกว่าปีครับองค์นี้น่าจะมีอายุประมาณสองร้อยปีครับ ครับ เนี่ยครับผมก็ใช้ ดูครับ นี่ก็คืออยู่ในในในร่มในบ้านแนวนี้เพราะนั้น ก็ต้องเลือกต้นไม้หน่อยครับนี่ ถ้าอยู่ในร่มได้ดีก็หน้าลิงนะหน้าลิงครับหรือเป็นพวก ต้นไม้น้ำเนี่ยครับนี่นี่นี่ผมใส่น้ำ ปลูกต้นไม้นะครับใช้น้ำใส่ไปในโอ่ง นะครับ แล้วก็ปลูก ปลูกต้นไม้ครับเพราะฉะนั้นในน้ำก็ปลูกได้ครับ เห็นได้ว่า นี่ครับ ใช้โอ่งอย่างนั้นเลยครับ ข้อดีคือความสะอาด นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือ มีโอ่งหรือมีวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ ที่คุณมีนะครับ เจาะรูด้านล่างสักสี่ห้ารูโดยใช้สว่าน เจาะ นะครับเจาะเป็นรูๆไว้แล้วก็เอา เอาดินดินส่วนล่างๆนี่ไม่ต้องดินดีอะไรมากนะครับเพราะว่ามันจะเปลืองดิน นะครับคุณก็เอาดิน ดีไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ปลูกหลักการปลูกต้นไม้ก็คือต้นกลางหรือต้นแรกก็น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับแล้วส่วนรอบๆก็เป็นพวก ว่านหรือต้นไม้ที่อยู่ในร่มได้ดี นี่ครับ ครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับครับง่ายมากเลยครับนะครับความสวยงามคุณจะได้สวน หรือปลูกต้นไม้บางทีเมื่อก่อนผมก็ใช้ปลูกพวกผักกินได้ครับพวกผักชีสะระแหน่รอบๆต้น ครับ ครับก็เชิญชวนนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพราะว่าข้อดี อีกอย่างก็คือแมลงครับแมลงจะไม่ค่อยมา ยุ่งวุ่นวายเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณใช้ทำเป็น กระถางไปใช้ การปลูกในพื้นดินเนี่ย มันจะ มีแมลงขึ้นมามากครับ แต่นี่อยู่ในโอ่งแมลงจะน้อยมากครับ ข้อดีของมัน ครับสวัสดีครับ